ที่ดินโฉนดราคาถูกถูกแบ่งขายแปลงเล็กๆน้ำถึงไฟถึงถนนกว้างถึงหกเมตรที่นี่เขมราฐอุบลราชธานีครับสวัสดีครับทุกท่านครับกิจศิริ Property and Leasing วันนี้มาบริการกันอีกแล้วครับวันนี้ครับเป็นการนำเสนอที่ดินนะครับเรียกได้ว่าที่ดินโฉนดครุฑแดงที่ราคาถูกมากนะครับแล้วก็พวกสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับระบบน้ำประปาถนนสาธารณะที่กว้างถึงหกเมตรนะครับรวมถึงไฟส่องสว่างในโครงการด้วยนะครับกลางคืนไม่มืดไม่เปี่ยวแน่นอนบรรยากาศดีมากครับเป็นที่ดินที่รายล้อมด้วยทุ่งนานะครับเป็นการทำนาตามวิถีชีวิตของชาวบ้านท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าในขณะที่ฤดูกาลที่เป็นฤดูกาลข้าวตั้งท้องเนี่ยรอบๆบริเวณนี้จะเขียวขจีนะครับแล้ววิวทิวทัศน์จะสวยงามมากๆเลยนะครับผม
Okay.
ที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ไม่ไกลจากชุมชนเลยฮะสังเกตว่าเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับออกไปจากปากซอยเดี๋ยวท่านจะได้ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับจากภาพถ่ายทางอากาศที่เป็นคลิปด้วย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดผังแปลงของโครงการด้วยครับที่ดินตรงนี้ครับมีทั้งหมดเก้าแปลงนะฮะแบ่งได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีแปลงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตอนนี้ขายไปแล้วถึงห้าแปลงด้วยกันนะครับก็คือแปลงที่หนึ่ง สอง สาม สี่และแปลงที่แปดครับตอนนี้ขายไปแล้วยังคงเหลือนะครับให้ท่านได้จับจองให้ท่านได้ซื้อกันเนี่ยนะครับเพียงสี่แปลงเท่านั้นของทั้งโครงการนะฮะก็คือแปลงที่ห้าแปลงที่หกแปลงที่เจ็ดและแปลงสุดท้ายคือแปลงที่เก้าครับผมผังแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถนนทุกด้านนะฮะจะเป็นถนนสาธารณะนะครับย้ำว่าเป็นถนนสาธารณะนะครับและ
Okay.
ขนาดความกว้างเนี่ยถึงหกเมตรด้วยกันนะฮะดูรายละเอียดแปลงที่ห้าครับแปลงที่ห้าครับเนื้อที่สองร้อยแปดตารางวานะครับแปลงที่หก สองร้อยตารางวาแปลงที่เจ็ด สองร้อยตารางวาและแปลงสุดท้ายครับแปลงที่เก้าครับสองร้อยสิบสี่ตารางวาโดยทั้งสี่แปลงที่เหลือนี้ครับเราขายในราคาเท่ากันครับผมคือ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นฟรีทุกอย่างครับน้ำประปาก็ฟรีนะครับไฟฟ้าถาวรจัดการขยายให้แล้วนะครับไฟส่องสว่างถนนก็ฟรีนะฮะถนนสาธารณะที่กว้างถึงหกเมตรนะครับและครับค่าโอนค่าธรรมเนียมค่าภาษีต่างๆที่เกิดขึ้นในวันดำเนินการที่สำนักงานที่ดินผมรับผิดชอบให้ท่านทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูเสาไฟฟ้าที่ขยายเขตนะฮะท่านสังเกตนะครับเสาไฟฟ้านะฮะไม่ใช่ของที่ว่าทำกันเองนะฮะตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นของ พี อี เอ นะครับหรือของการไฟฟ้าประเทศไทยนี่แหละครับเป็นของหน่วยงานราชการนะครับผมส่วนน้ำครับทั้งเก้าแปลงครับทำให้แล้วทั้งหมดครับนะฮะแล้วน้ำครับเราพร้อมใช้เลย
Okay.
นะครับติดตั้งมิเตอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำแรงมากครับ นี่ผมเปิดครึ่งเดียวนะฮะ น้ำแรงมาก นะครับแล้วก็มีให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีครับเราจัดสรรระบบตัวนี้จากประสบการณ์ที่ทำมาแล้วมากกว่า สี่ถึงห้า โครงการนะฮะรับรองว่าท่านจะได้รับการดูแลบริการจากทีมงานมืออาชีพแน่นอนครับผมโอเคครับท่านอาจจะมองว่าแสนหกโอเคมันมันไม่ได้แพงหรอกเพียงแต่ความพร้อมที่จะมาใช้ประโยชน์ในโครงการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยมีแล้วหรือหรือไม่เนี่ยนะฮะของเราครับตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับวันนี้ถ้าท่านเลือกนะครับโครงการของเรานะครับท่านมีเต็นท์มาตัวเดียวท่านมาอยู่ได้เลยนะฮะกับนะท่านไปซื้อที่ดินขนาดเดียวกันเนี่ยราคาสักแสนหกซึ่งมันก็หายากแล้วนะครับที่เป็นโฉนดด้วยนะครับแล้วท่านต้องไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นพวกขอไฟเอง
Okay.
ขอน้ำเองไม่ต่ำ สองสาม เดือนครับท่านเชื่อผมเถอะนะครับเพราะฉะนั้นครับโครงการนี้ตอบโจทย์ที่สุดที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะฮะถนนลาดยางของอทางเส้นทางระหว่างหมู่บ้านจากถนนจักรวรรดิเข้ามาเนี่ยแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองห่างจากถนนเส้นบ้านโชคชัยบ้านดอนบากเนี่ยแค่ประมาณสักหกร้อย หกร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะห่างที่ว่าการอำเภอประมาณสองกิโลกว่าๆนะฮะโรงพยาบาลเขมราฐครับสามกิโลเมตรนะฮะการไฟฟ้าอำเภอเขมราฐก็ประมาณสักสามกิโลเมตรสวนสาธารณะดอนปู่ตาครับสามกิโลกว่าๆห้างโลตัสเขมราฐนะฮะประมาณสี่กิโลนะครับปตท.เขมราฐครับห้ากิโลนะครับ
Okay.
แล้วก็ถนนคนเดินเขมราฐครับแค่ห้ากิโลเท่านั้นเองครับโอเคครับสำหรับท่านที่สนจิตสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด สาม เก้า ห้า แปด ห้านะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ครับนะฮะกิตสิริ underscore สองศูนย์หนึ่งสี่นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับคือทักเข้ามาที่แชทเพจของเราได้เลยนะครับชื่อเพจของเราครับเพจกิตสิริ Property and Leasing นะฮะไปค้นหาใน Facebook ได้เลยพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม
Okay.
สำหรับทุกท่านที่รับชมมาแล้วนะครับจนกระทั่งจบเนี่ยนะผมขออำนวยอวยชัยครับให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับคาดหวังสิ่งไหนประการใดขอให้สุขสมใจทุกประการทั้งปวงครับบ๊ายบาย